ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมากับช่วงต่อไปของรายการนะคะคุณผู้ชมมีอีกหนึ่งเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติค่ะคุณผู้ชมที่สร้างความฮือฮาทุกๆ ปีนะคะกับเทศกาลหนังเมืองคานนั่นเองประจำปี 2005 ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 13 จนถึง 24 พฤษภาคมนะคะที่เมืองคานประเทศฝรั่งเศสค่ะ ปีนี้ก็มีไฮไลท์น่าสนใจหลายประการนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันชิงรางวัลปาล์มดอร์ค่ะ ซึ่งปีนี้ภาพยนตร์จากผู้กำกับชื่อดังเข้าชิงจำนวนมากอย่างเช่นเวส แอนเดอร์สันนะคะอารีเอสเตอร์จูเลียดูคูเนลนะคะแล้วก็ริชาร์ดลิงเลเทอร์นะคะโจอาชิมไทรเออร์นอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดตัวผลงานกำกับเรื่องแรกของดาราระดับโลกอย่างสกาเลตโจฮันสันแล้วก็คริสเตนสจวตด้วยนะคะที่หันมาอยู่เบื้องหลังกล้อง พร้อมกับเปิดตัวผลงานที่กำลังถูกจับตามองในสายตาของนักวิจารณ์นะคะรวมไปถึงบทบาทของวงการภาพยนตร์อินเดียที่ปีนี้เนี่ยมีผลงานร่วมฉาย แล้วก็ร่วมเข้าแข่งขันหลายเรื่องด้วยกันนะคะพร้อมด้วยโปรแกรมพิเศษอย่าง Cannes Classics ค่ะกับการฉายภาพยนตร์คลาสสิกระดับโลกในเวอร์ชันที่ถูกปรับปรุงคุณภาพใหม่นะอย่างเช่น The Gold Rush ของชาลีชาปินนะคะแล้วก็บาร์รี่ลินดอนนะคะแล้วก็สแตนลีย์คิวบริกสำหรับประเทศไทยเรานะคุณผู้ชมในงานนี้เนี่ยก็ได้มีการร่วมยกทัพ 12 ผู้ประกอบการหนังไทยค่ะ ร่วมโชว์ในเทศกาลหนังเมืองคานฝรั่งเศสในช่วงระหว่างวันที่ 12 จนถึง 17 พฤษภาคมนะเพื่อที่จะผลักดันคอนเทนต์ไทยแลนด์ซอฟต์พาวเวอร์ไทยนะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมหนังไทยสู่เวทีโลกค่ะ พร้อมกับโชว์อาหารอย่างผัดหมี่โคราชนะไก่สะเต๊ะ ส้มตำลาบไก่ ลูกชุบข้าวเหนียวมะม่วงให้ต่างชาติลิ้มลองกันด้วยนะแล้วก็เผยแพร่อัตลักษณ์วิถีชีวิต และรสชาติแบบไทยๆนะโดยนางสาวสุดาวรรณหวังศุภกิจโกศลนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้กล่าวว่ากระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงพาณิชย์ และสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์นะคะหรือว่าทักก้าเนี่ยก็ได้มีการบูรณาการระหว่าง 4 หน่วยงานหลักนะคะร่วมงานส่งเสริม และเผยแพร่ภาพยนตร์และวิดีทัศน์ณเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ค่ะ สาธารณรัฐฝรั่งเศส 2568 โดยก็ได้มีการจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 พฤษภาคม 2568 นะคะนำผู้ประกอบการไทยจำนวน 12 บริษัทด้วยกันนะคะเข้าร่วมตลาดภาพยนตร์ค่ะ เพื่อเจรจาซื้อขายลิขสิทธิ์กับนักลงทุนจากนานาชาตินะคะภายใต้แบรนด์ที่มีชื่อว่า Content Thailand ค่ะ ซึ่งว่าเป็นการบูรณาการระหว่างภาครัฐและเอกชนค่ะผลักดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยสู่เวทีโลกนะคะก็ได้แก่บริษัทฟิล์มเฟรมโปรดักชั่นนะคะบริษัท GDH 559 นะคะบริษัทกันตนา Motion Picture จำกัดนะบริษัท M Distribution นะคะบริษัท Mono Streaming ค่ะมีบริษัท Night Age Picture Corporation ด้วยนะคะก็บริษัทปราบลาบลานะคะบริษัทสหมงคลฟิล์มนะคะบริษัท The Monk Studio จำกัดนะบริษัทที่ฟ้าสตูดิโอบริษัทวากะครีเอทีฟแล้วก็มีบริษัท Idol Factory จำกัดด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมที่ถือว่าเป็นไฮไลท์นะคะในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมในวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ก็คือจะมีการจัดคูหาประชาสัมพันธ์ค่ะคุณผู้ชมเรื่องของอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ในนามของประเทศไทยค่ะณคูหาประเทศไทยหมายเลข 112 นะหมู่บ้านนานาชาติในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ค่ะครั้งที่ 78 ณ เมืองคานส์สาธารณรัฐฝรั่งเศสนะคะเพื่อที่จะแสดงศักยภาพและก็ความพร้อมของประเทศไทยค่ะในฐานะของผู้ผลิตภาพยนตร์และสื่อสร้างสรรค์ในระดับสากลนะคะโดยเน้นการนำเสนออัตลักษณ์ค่ะทางวัฒนธรรมผ่านซอฟต์พาวเวอร์ภายใต้บรรยากาศของความเป็นไทยนะร่วมสมัยที่เปิดกว้างสู่ความร่วมมือกับนานาชาติค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมความเชื่อมั่นแล้วก็ส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยด้วยนะคะคุณผู้ชมในฐานะของศูนย์กลางอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของภูมิภาคนะคะโดยในช่วงของ Thai Reception นะคะคุณผู้ชมก็ได้มีการนำอาหารขึ้นชื่อของไทยนะคะที่สื่อถึงเอกลักษณ์วิถีชีวิตแล้วก็รสชาติแบบไทยๆให้ผู้เข้าร่วมงานได้ชมกันด้วยนะคะก็คือผัดหมี่โคราชแล้วหนึ่งนะคะแล้วก็มีไก่สะเต๊ะส้มตำลาบไก่ลูกชุบแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองนะโดยวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 หรือว่าวันนี้เนี่ยนะคะก็จะมีพิธีเปิดกิจกรรมนะ Director Talk ค่ะภายใต้หัวข้อที่มีชื่อว่า The Future of Thai Story on Screen ค่ะและในวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นะคะก็จะเข้าร่วมงานไทยไนท์ค่ะณโรงแรมคาร์ลตันคานส์เป็นต้นนะคะโดยนายกรัฐมนตรีนะคะรัฐมนตรีก็ได้กล่าวว่ารัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็ได้มีนโยบายค่ะที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของไทยแล้วก็มีการขยายตลาดภาพยนตร์ไทยเนี่ยสู่นานาชาติด้วยนะคะแล้วก็มีการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์และเสน่ห์ของความเป็นไทยค่ะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างรายได้และภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศสู่ระดับนานาชาตินะเนื่องจากว่าเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์เนี่ยคุณผู้ชมถือว่าเป็นเทศกาลที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียวและการเข้าร่วมงานครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการนำเสนอศักยภาพของไทยค่ะในฐานะของศูนย์กลางการผลิตภาพยนตร์นะคะแล้วก็สื่อสร้างสรรค์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะโดยเน้นในเรื่องของการใช้อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมไทยเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ค่ะเพื่อที่จะเสริมสร้างภาพลักษณ์ของประเทศแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในสายตาของนานาชาติด้วยค่ะ